ที่นี่ตลาดลาวนะคะ หรือว่า ตลาดมาบตาพุดค่ะ หมู่บ้านฉัฎฐมนนะคะ อยู่ถนนเส้นเมนของโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อเติม หลังคาหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าต่างเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างบัตรข้างหน้าเราก็กรีดไม่ได้แล้วสิ ช่างบัตรช้างแห้งเลย
นี่ว่าไม่กี่
งั้ นช่างบัตรลองมาดูหน่อยว่ามัน กรีดไม่ได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวดูว่าเรา ทำ
เป็นลูกเลย แล้วลูกหมูขีดมาเจ๊
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะกรีดยังไงค่ะ
วิ่ง
เดี๋ยวตรงนี้เราแปะสีเหลืองอยู่แล้วนะ เชื้อราเซาะร่องอะแปะ ทั้งแผงไปจริงอันนี้เอาออกก็ได้นะ
เจ๊จริงๆเนี่ยผมว่าเอาออกเลยไหม
เอา ออกค่ะ
ถ้าเอาออกอันนี้ก็ต้องเอาออกด้วย
ได้ค่ะ เอาออกไปเลย
เพราะมัน
ให้มันเรียบไปเลยค่ะ เอาไม่ได้ ต้องเอาไว้ตั้งบูธ
ไม่ได้ต้องไว้
เอาอันนี้ออกอย่างเดียว
เอาออกเลย
อันนี้ออกแล้วเอาเชื้อราเซาะร่องแปะแล้วเดี๋ยวเราใส่ทะเบียนบ้าน
แปะยาวเลย ครับ
ตรงนี้
เชื้อราเขาลองนี่ถึงใช่ไหมเจ๊
เต็มเลยค่ะ
เต็มนี่วิ่งลงมาจากพื้น
เต็มแผ่น เต็มแผ่นไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่เราก็ไม่ต้องเซาะแล้วหรอมั้ง แต่ว่าเนี่ยมัน
แต่นี้ต้องแต่งหน่อยเจ๊
ต้อง เนาะแต่งค่ะ สกิมเหรอคะช่างบัตร
ครับเดี๋ยวจะกินหน่อย
ค่ะ งั้นก็ไม่ต้องเซาะเอาแบบนี้แหละ เพราะมันแห้งไปแล้ว
ครับแล้วตัวนู้นนะครับ เชิงชายทาสีอะไรครับ
เชิงชายสีขาวค่ะ
เชิงชายสีขาวแล้วฝ้า
เชิงชายขาวฝ้าสีเหลือง ใต้ฝ้าสีเหลือง
ฝ้าปลายฝ้าสีเหลืองเชิงชายสีขาวฝ้าสีเหลือง
เชิงชาย ใช่หลังคาสีเทา เชิงชายขาวใต้ฝ้าสีเหลือง แล้วก็หน้าพื้นสีขาวทั้งหมด
ไอตัวสีส้มนี่ก็จะเป็นสีเทาใช่ไหมครับ ตัวสีส้มหลังคาตัวครอบตัวเข้า
ตัวคร อบเทา
ตัวครอบเป็นเทา แล้วก็เชิงชายขาว
เชิงชายขาว
ฝ้าเหลือง
ข้างใต้เหลืองค่ะแล้วก็พื้นขาวทั้งหมด
เป็นขาวแล้วตัวสองตัวนั่น
สองตัวนู้น จริงๆอยากช่างบัตรมีเทาอยู่ไหม
เทาหลังคายังอยู่ครับ
งั้นเอาเทาหลังคาทาค่ะ
เทาหลังคาทาสองเส้น
ขีดสองเส้นนอกนั้นไอ้โค้งๆอะไรเนี่ยเอาขาวหมด
ขาวหมดที่เหลือก็ขาวลงมาหมด
ใช่ค่ะ
แล้วตัวบนนู่นนะครับ ตัวบนนู่นขาว
บน อันนั้นถูกแล้วค่ะ
ตอนนี้ผมลองพื้นอยู่
สีนั้นถูกแล้วสีขาวเดี๋ยวทาสีขาวค่ะ
ขาว เอา
นี่ก็ขาวหมด
ขาวหมด
ครบ
หลังน้ำขาวอะไรพวกนี้ขาวหมด
ใช่ค่ะ
ฝ้าเข้าเมื่อไหร่ครับเจ๊
ฝ้าเนี่ยแม่หมาจะให้
ผมรื้อฝ้าให้เขาหมดแล้ว
เราต้องทำประตูหน้าต่างก่อนไหมหรือฝ้าเข้าได้เลย
เข้าได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่อนุนนัด จะได้เข้าก่อน ไปแค่สองห้องวันเดียวเขาก็เสร็จแล้วแหละเขาทำไว แล้วประตูกับหน้าต่างได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ
ให้เขามาวัดเลยนะถ้างั้นโอเค
ครับ
เดี๋ยวมันแจ้งเขา
เดี๋ยววันจันทร์ทางเหล็กจะมาทำหลังคานะ
ค่ะ
กันครับ
ข้างหลังอันนู้นก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ
ช่างบัตรกำลังจะติดเชื้อราโซล่องใช่ปะ
ติดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไปดู อ๋อนี้เราจับเสียมแล้วข้างล่าง เขาก็ใส่เฟรมได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่ก็เหลือแค่ในห้องน้ำเนาะ
ครับ
อันนี้ทำฝ้าก็ลงสีอย่างเดียว
ห้องน้ำนี่ ทำ ออกมาถึงประมาณไหนครับเจ๊ถึงขนาดนี้
ที่หล่ออะค่ะ
อ่างใช่ครับที่หลอก
เนี่ยเอาแค่กระเบื้อง
ไอ้ขอบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะมันจะได้ไม่เกะกะ
เต็มนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เต็มช่องนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฝ้านี้ช่างบัตรเก็บไว้หน่อยเอาไว้ซ่อม
ครับ
เอาไปซ่อมห้องเช่า ก็ไม่มีที่เก็บอีกเนาะเปียกน้ำมันก็จะพังเนาะ โอ้ยโอเคมิดชิด โอ้แล้วแหม่มก็ติดกระเบื้องช่างบัตรด้วยนะเนี่ย ยังไม่ได้หากระเบื้องให้ ถ้าติดอย่างเงี้ยโอเคเลยค่ะช่างบัตร สวยเลย
แล้ว ผมบอกให้คนนั่นไปมันไปติดตัวละคร
ค่ะโอเคค่ะ
มันก็เลยไม่ได้เดี๋ยวตะขอทาสีขาว
ทาสีขาวเอา ค่ะ
โอเคกระเบื้องไม่ได้ทาใช่ไหม
ค่ะออกกระเบื้องทาด้วยค่ะ
ฮะ
ทาใต้ท้องขาว
ออกตามไปของขาวมือ
ใช่ค่ะขาวหมดเลย งั้นก็เดี๋ยวให้ช่างฝ้าเข้าช่างกระจกเข้า
ครับ
ที่เหลือของเราก็ครบ
ครับ
มีขาดแต่อันนี้แหละ กระเบื้องอ๋อช่างบัตรยังไม่ได้สั่งกระเบื้องเนาะ
แล้วตรงนี้มันต้องผ่านี่ลงไปเลยเจ๊ มันต้องผ่า
ผ่าขอบ
นี่ลงไปใช่ครับเพราะว่ามันก็จะตอนเราใส่ขอบไปแล้วปุ๊บมันก็จะสูงเท่ากับเรื่องอยู่ที่ต้องตัดฝาที่ออก
ค่ะ ค่ะ
ต้องแยกตรงนี้ลงไปอีกต้องตัดลงไป
ค่ะ เราปรับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องมันจะเหลือแต่ฝาทางเดินตรงนี้อย่างเดียว
ค่ะ โอเค เมื่อกี้เอาโคมไฟมาให้แล้วเนาะ
ครับ ไปคนสีไหนครับเนี่ย
สีขาวค่ะช่างบัตร
อ๋อสีขาวใช่ไหม
ค่ะ
ผมไปนะครับ
ค่ะ ว่าจะเอามาให้ติด ลงจอดรถหรือไม่ก็ห้องครัว ติดตรงไหนได้ช่างบัตร
อ๋อ อันนี้เป็นสีดำอยู่จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว
ดำ ถ้าเรา
เป็นสีเปรย์มาพ่นนะ
ได้ค่ะ
เป็นสีขาวใช่ไหมครับเจ๊
งั้นก็พ่นดำก็ได้ช่างบัตรมันจะได้ง่ายหน่อย
อ๋อ ดำด้านหรือเงา
ด้านค่ะ อันนั้นโคมไฟติดกลางห้อง
ทางห้องใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ช่างบัตรน่าจะเคยติดมั้ง ค่ะ
ติดตรงกลาง
ครบ
นี่เลยใช่ไหมครับตรงกลาง
ใช่แทนดวงเนี้ยค่ะ แทนดวงเนี้ย
อ๋อแผ่นบนนี้อันนี้ก็ดาวไว้ก็ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดาวไลท์เดี๋ยวสั่งอีกทีนึงค่ะ
อ๋อครับ
เราจะฟังแบบปิดฝาไปเลย
นะครับอันนี้ติดตรงไหนนะครับ
ลงจอดรถ
ตอนนี้ลองลงกับรถ
อ๋อถ้าเกิดเราดำเหมือนเดิมอาจจะให้ติดห้องครัว2 หลอด
ติดทางนี้กับทางนี้
ใช่ค่ะ
ทางนี้เข้าตัว
แล้วเดี๋ยวลงจอดรถเราซื้อใหม่สีขาว
ครับ ครับ
มันจะได้เข้ากับหลังคา ก็น่าจะไม่นานแล้วเนอะให้ เดี๋ยวถ้าหลังคามาฝ้ากระจกเข้าก็เหลือแค่ห้องน้ำปูกระเบื้องกับห้องครัวเนาะ ค่ะ ที่นี่ หมู่บ้านฉัฎฐมนนะคะ อยู่บริเวณตลาดลาวมาบตาพุดค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ นัดชมได้ค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คัน มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ ลูกค้ารายได้ 10,000 บาท ยื่นกู้ซื้อได้ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังนะคะ เดี๋ยวเสร็จ อันนี้เดี๋ยวจะทำหลังคาด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ